อ่ะตอนนี้เราได้ทำการ ติดตั้งตัวสมองเกียร์เรียบร้อยขันน็อตล็อกเรียบร้อยนะเดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาตัวไส้กรองเกียร์ลูกใหม่นะอันนี้เป็นของใหม่แล้วนะแล้วก็ตัวอ่างเกียร์ ไปประกบที่ตัวเกียร์กันนะ อ่าวันนี้ก็ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ ล้างสมองเกียร์เลยคันนี้นะฮะ นี่กรองเกียร์ก็ใส่ไปแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็เอาในส่วนของตัว อ่างเกียร์ประกบกลับเข้าไปนะครับแล้วก็ปิดแล้วก็ทำการ ล็อกน็อตต่างๆให้แน่นอ่ะเดี๋ยวเสร็จจากขั้นตอนในการนี้อ่าการประกบตัวอ่างเกียร์นี้ก็เดี๋ยวเราก็จะทำการ เติมตัวน้ำมันเกียร์ใหม่เข้าไปนะฮะทีนี้น้ำมันเกียร์เราก็จะค่อนข้างสะอาดหน่อยละเพราะว่าเราได้มีการยกตัวสมองเกียร์ นะฮะออกมาทำการล้างทำความสะอาดด้วยนั่นเองนะครับผม แบบนี้มันจะค่อนข้างสะอาดมากที่สุดนะจริงๆถ้ามันเป็นงานสวิตทั่วไปเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ปกติทั่วไปอ่ะก็อาจจะไม่ได้ต้องเอาสมองเกียร์ลงมาล้างแบบนี้หรอกแต่ทีนี้คันนี้รถเขามีประเด็นตรงที่ว่า เขามีเหตุการณ์เรื่อง oil น้ำมันเกียร์มันแตกน้ำมันเข้าไปในเกียร์น้ำมันเกียร์ออกมาที่หม้อนงหม้อน้ำวุ่นวายไปหมดแล้วนะ service ใหญ่ไปรอบนึงแล้วคันนี้ นะแต่นี้มันก็ยังเหมือนเป็นมัน มันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไงมันเหมือนเป็นเอฟเฟกต์ตามหลังมาซึ่งเราก็ต้องมาทำการ แก้ไขต่อนะ รถที่เป็นลักษณะแบบนี้ที่ oil เกียร์แตกมาเนี่ยอาจจะต้องร่นระยะเวลาในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ให้มันเร็วขึ้นอีกหน่อยซึ่งปกติรถทั่วไปอ่ะ ก็จะเปลี่ยนกันอยู่ที่ไม่เกินสี่หมื่นโลสามหมื่นสามหมื่นกว่าสี่หมื่นก็เปลี่ยนแต่รถที่มีปัญหาเรื่อง oil เกียร์เคยแตกมาแบบนี้นะมันมีโอกาสที่ มันจะล้างไม่ได้หมดร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะฮะยากถ้าจะเอาให้หมดร้อยเปอร์เซ็นต์ต้อง overhaul เกียร์แล้วก็เปลี่ยนลูก torque ซึ่งค่าใช้จ่ายมันก็จะหลุดไปเป็นแสนกว่าบาทนู่นเลยนะซึ่งลูกค้าไม่ไหวหรอกนะฮะเราก็ เสนอวิธีการทำแบบนี้นะมันก็ช่วยประหยัดนั่นเองนะครับผมอ่าก็อาจจะขยับ ช่วงเวลาในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ให้มันเร็วขึ้นมาอีกหน่อยแค่นั้นเองอ่ะเดี๋ยวเราขันน็อตล็อกต่างให้แน่นนะแล้วเดี๋ยวก็จะเติมน้ำมันเกียร์ชุดใหม่เข้าไปกันนะครับ